สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับ วันนี้สามคู่จะมาจากสองลีกครับดูคู่แรกมาที่เวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูสวีเดนออสเวนคานกันก่อนนะครับวันนี้โกเทเบิร์กทีมอันดับสิบห้าครับจะเปิดบ้านเจอทางวาเบิร์กทีมอันดับสิบหก โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโกเทเบิร์กเอาชนะสี่ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับโกเทเบิร์กในชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเสมอกับทางฮามสตัดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางวาเบิร์กไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอหนึ่งแพ้สี่เกมล่าสุดแพ้เยอร์กาเดนส์มาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้โกเทเบิร์กคู่หน้าจะมีทางอาบุนดานเซ่ซาลาอูกับทางมาคุสเบิร์กเป็นตัวความหวังนะครับส่วนทางวาเบิร์กจะมีทางวิกเตอร์คาร์ลสันกับทางดีออนคาสนิกี้นะครับเป็นตัวความหวังเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าโกเทเบิร์กฟอร์มแย่ในลีกเนี่ยแพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดและไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดๆแต่ว่าเกมในบ้านยังพอขายได้นะครับสี่เกมหลังสุดเนี่ย หลุดแพ้แค่เกมเดียวครับต้องมาเจอกับวาเบิร์กที่หนักกว่าครับแพ้มาสามเกมติดและเกมรับเนี่ยเสียยืนพื้นเกมละสองประตูเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วยิ่งมองไปที่เกมเยือนเนี่ยแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นดูแล้วเปอร์เซ็นต์ภาพรวมดูแล้วยังไงก็น่าเชียร์โกเทเบิร์กมากกว่าครับผมมองว่าเลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าผมมองว่าโกเทเบิร์กจะเปิดบ้านเอาชนะวาเบิร์กที่แย่กว่าสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองยังอยู่ที่สวีเดนออสเวนคานเหมือนเดิมนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงไปดูนอร์โคปิ้งครับทีมอันดับเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮามสตัดทีมอันดับหกโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นฮามสตัดเอาชนะนอร์โคปิ้งได้สองประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับนอร์โคปิ้งเนี่ยดูไม่ดีเลยนะฮะเสมอสองแพ้สามไม่มีชนะครับเกมล่าสุดเสมอทางฮักเคนมาสองประตูต่อสองครับส่วนทางฮามสตัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางโกเทเบิร์กศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนอร์โคปิ้งวันนี้คู่หน้าจะใช้ทางวีเตอร์ฮัมเมอร์ซอยมิสตราตี้กับทางคริสตอฟนีมานยืนคู่กันครับส่วนทางฮัมสตัดจะมีทางวิกเตอร์กรานาดกับทางอิริกอานสตรานครับเป็น แนวรุกคู่กันครับก็ต้องบอกว่านอร์โคปิ้งหลุดยาวไม่ชนะใครมาห้าเกมติดๆแล้วนะครับและเป็นการแพ้ถึงสามเกมนะฮะแล้วแพ้ในบ้านมาสองเกมติดๆเลยด้วยต้องมาเจอฮามสตัดที่ดูดีครับในลีกเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาห้าเกม ติดๆแม้ว่าจะหนักเสมอไปหน่อยแล้วก็เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีนะครับพวกเขาเล่นเกมเยือนชนะคู่แข่งมาสามเกมติดๆเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดมากเลยครับมองไปที่ฮามสตัดผมมองว่าอย่างน้อยจะยันได้ครับแล้วพอมีดีถึงขั้นอาจจะเอาชนะได้เลยแต่เบื้องต้นผมมองว่าฮามสตัดจะยันเสมอทางนอร์โคปิ้งได้สองประตูต่อสองครับคู่สุดท้ายแล้วย้ายวิ่งไปที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกกันในเวลาตีห้าครึ่งนะฮะไปดูโบคาจูเนียร์ครับทีมอันดับสิบเอ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮูราคานครับทีมอันดับยี่สิบเจ็ดรองบ๊วยนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ โบคาจูเนียร์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางยูเนียนซานตาเฟ่มาศูนย์ประตูต่อศูนย์เป็นการบุกไปเสมอนะครับส่วนทางฮูราการเนี่ย ไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอหนึ่งแพ้สี่เกมล่าสุดแพ้แอตเลติโกตุกุมันมาสองเออหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะวันนี้โบคาจูเนียร์ตัวเจ็บตัวแบนยังมีค่อนข้างเยอะนะครับตัวความหวังของพวกเขาคือทางมิเกลเมเรนเตียนะครับกองหน้าตัวเก่งส่วนทางฮูราการจะมีทางเฟอร์นันโดโกดอยปั้นเกมตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคลัสกอร์เดโรนะฮะก็ต้องบอกว่าโบคาจูเนียร์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทำให้คุณภาพของทีมเนี่ยตกลงไปพอสมควรแต่ว่าเกมในบ้านคาดหวังกับพวกเขาได้เสมอนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยโบคาจูเนียร์เอาชนะคู่แข่งได้ถึงสี่เกมเลยครับส่วนทางฮูราการเนี่ยหัวการหนักสุดๆไม่ชนะใครมาเก้าเกมติดๆและเป็นการแพ้ถึงหกเกมและเกมรุกอย่างฝืดเลยนะครับเก้าเกมหลังสุดเนี่ยยุงคู่แข่งได้แค่ประตูเดียวมันดูแล้วผมมองว่าภาพรวมต่างๆนานา โบคาจูเนียร์ไม่ควรจะพลาดครับผมมองว่าไม่ควรพลาดไม่ใช่ไม่น่าพลาดนะผมมองว่าโบคาจูเนียร์เบื้องต้นจะเอาชนะฮูราการได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งเพียงพอครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่สวีเดนออสเวนคานครับโกเตเบิร์กครับจะเปิดบ้านเอาชนะวาเบิร์กสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองในสวีเดนออสเวนคานเหมือนกันจะนอร์โคปิ้งจะทำได้แค่เสมอทางฮามสตัดสองประตูต่อสองและคู่สุดท้ายครับที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก โบคาจูเนียร์จะเปิดบ้านเอาชนะฮูราการได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ